ร้อยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Ventury นะครับ 3.0V นะครับปี 2017 คันนี้ไมล์197,000 กิโลขายในราคา 955,000 บาทนะครับ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะไฟตัดหมอกกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้มีกล้องนะครับ 360 องศารอบคันเลยนะครับ ที่ด้านหน้าด้านหลังกระจกมองข้างนะครับ ได้ล้อแม็กนะครับสีเทายาง Bridgestone มาให้เรียบร้อยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ ทั้ง 12 ที่นั่งเลยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ cruise control นะครับ มีปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยนะครับจอ Android นะครับ 10 นิ้วนะครับเกียร์ออโต้แอร์เดิมนะครับ นี่ครับแต่ง VIP นะครับเต็มแบบอ่างนะครับ เต็มระบบเลยแบบอ่างนะครับ จอด้านหลังนะครับ 24 นิ้วนะครับ นี่ครับตู้เครื่องเสียงครับตู้ sub 10 นิ้วนะครับ ประตูนะครับซ้ายขวา ขึ้นลงซ้ายขวาเปิดสไลด์หมดเลยนะครับ เปิดอัตโนมัตินะครับ นี่ครับเครื่องเสียงตู้ sub